คลิปนี้จะเป็นการมาแนะนำนะครับสั้นๆเกี่ยวกับการทำ ลูกปูนนะครับเพื่อใช้ในการรองคานนะครับเพราะว่าหลังจากที่เรามัดคานกับตัวเสาทั้งหมดแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องป้องกันไม่ให้ท้องคานที่เป็นคานเหล็กที่เราสานเนี่ยสัมผัสกับดินโดยตรงนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องไปทำเป็นลูกปูนเนี่ยเข้ามารองนะครับเพื่อที่ทำให้ตัวเวลาเทคอนกรีตเข้าไปแล้วเนี่ยตัวเหล็กทั้งหมดเนี่ยจะถูกหุ้มด้วยคอนกรีตนะครับแล้วมันจะไม่สัมผัสกับดินนะครับก็จะช่วยป้องกันนะครับให้เหล็กของเราเนี่ยที่อยู่ในคอนกรีตเนี่ยไม่เป็นสนิมนะครับไม่โดนความชื้นนะครับแล้วก็จะทำให้ตัวคานของเราเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำก็คือผมจะใช้วัสดุที่หาได้ในบ้านนะครับที่เราพอจะมีอยู่นั่นก็เป็นขวดน้ำเปล่าแบบนี้นะครับต้องเป็นขวดน้ำเปล่าลักษณะแบบนี้เนาะซึ่งมันจะง่ายในการถอดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการทำลูกปูนเนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะครับแต่ผมจะมาแนะนำด้วยวิธีการแบบง่ายๆวัสดุง่ายๆแบบนี้นะครับซึ่งงบประมาณที่ใช้ในงานนี้ผมบอกเลยว่า ลูกนึงเนี่ยไม่เกินบาท2บาทอย่างแน่นอนนะครับ เราก็ตัดนะครับขวดออกมานะครับความสูงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับอย่างผมเนี่ยก็ประมาณสัก2ข้อมันจะได้ประมาณ5เซนนะครับ นี่ครับเราก็เตรียมตัวตูดขวดมาแล้วนะครับจากนั้นให้เราไปผสมปูนนะครับกับทรายอัตราส่วน1:2นะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับใส่น้ำเข้าไปนะครับแล้วก็ผสมให้มันเหลวๆนิดนึงนะครับพอที่จะเอาไปใส่ในตัว ของตูด ขวดน้ำเปล่าของเราได้นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปเตรียมตัวลวดมาด้วยนะครับลวดตัวนี้ก็เป็นลวดผูกเหล็กนะครับ สามารถที่จะมัดพับทบกันได้แบบนี้นะครับแล้วเราให้เอาตัวปูนเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวลวดนะครับที่เราเตรียมมาเนี่ยนะครับมาพันหน่อยนะครับให้มันเป็นขดแบบนี้นะครับแล้วก็กด ลงไปตรงกลางของตัว น้ำปูนที่เราใส่ในตัวก้นขวดแบบนี้เลยนะครับทำแบบนี้ทุกอันเลยนะครับ ไล่ทำแบบนี้ทุกอันนะจำนวนก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราต้องการใช้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเราสามารถใช้ได้ทั้งกับตอนเราทำคานนะครับหรือว่าทำการปูแผ่นไวเมดเพื่อเทพื้นอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถใช้ลูกปูนตัวนี้ไปใช้งานเพื่อรองไม่ให้เหล็กเนี่ยสัมผัสกับพื้นนะครับแล้วมันจะทำให้เหล็กของเราเนี่ยอยู่ตรงกลางของปูนคอนกรีต นี่นะครับหลังจากทิ้งไว้1คืนแล้วนะครับตัวนี้จะแห้งแล้วนะครับเราก็แค่นะครับแกะ ตัวปูนเนี่ยออกมาจากตัว พลาสติกที่เป็นก้นขวดตัวนี้นะออกง่ายๆเลยนะครับก็คือ ปาดด้วยมีดคัตเตอร์นะครับด้านบนนิดนึงนะครับแล้วก็ดึงแกะออกมาได้เลยนะครับจะได้ออกมาลักษณะ แบบนี้นะครับเราสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ โดยวิธีการก็ไม่ยากนะครับก็ไปหาตำแหน่งที่คานของเราเนี่ยมันท้องคานของเราสัมผัสกับดินอยู่นะครับเราก็เอาตัวลูกปูนตัวนี้ครับไปรองใต้ท้องคานนะครับรองแบบนี้แล้วก็เอาลวดเนี่ยมัดกับเหล็ก ใต้ท้องคานไว้เลย แบบนี้นะครับก็จะทำให้ตัวคานของเราเนี่ยนะครับไม่สัมผัสกับดินโดยตรงนะครับเวลาเทคอนกรีตไปแล้วนะครับมันก็จะทำให้คอนกรีตเนี่ยห่อหุ้มเหล็กของเราทั้งหมดนะครับแล้วเหล็กของเราเนี่ยก็จะไม่โดนความชื้นหรือว่าไม่โดนกับดินนะครับเพราะว่าเวลาบางครั้งนะครับเราใช้งาน ตัวคานเนี่ยนะครับมันอยู่ติดกับดินใช่ไหมครับบางทีฝนตกลงมาอะไรเงี้ย ดินฝนเนี่ยอาจจะซึมเข้าไปด้านใต้นะครับถ้าเหล็กมันไม่ถูก ห่อหุ้มด้วยคอนกรีตนะครับมันก็จะทำให้เหล็กเนี่ยเราสัมผัส กับ น้ำฝนโดยตรงมันก็ทำเป็นให้เป็นสนิมนะครับแล้วเกิดการระเบิดของคานอะไรแบบนี้ได้ที่เราเคยเห็นกันทั่วๆไปนะครับผมก็เป็นวิธีการเบื้องต้นนะครับส่วนคลิปเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูพวกนี้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับเดี๋ยวลองติดตามกันนะครับในตอนที่3อีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ